สวัสดีครับ วันนี้เรามีคลิปที่ไปสัมภาษณ์ไมค์ชายหนุ่มชาวอังกฤษเชื้อสายจีน ที่เป็น content creator และเลือกย้ายมาปักหลักอยู่ที่ประเทศไทย ประเด็นมันเริ่มจากที่พิธีกรถามถึงความเข้าใจผิดที่คนตะวันตกมีต่อไทย และนี่คือจุดที่ไมค์แหกหน้าสื่อตะวันตกแบบไม่ไหวหน้าเลยครับ เขาบอกว่ามันถูกซ่อนไว้ในสื่อตะวันตกครับ พวกเขานำเสนอภาพประเทศไทยว่า เป็นประเทศโลกที่สามยากจนมาก เหมือนไม่มีอะไรเลย เขาถึงกับยกตัวอย่างโฆษณา Apple ที่นำเสนอภาพไทยแบบนั้น จนเขาเองก็งงว่าไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น เขาบอกว่าภาพจำของฝรั่งทั่วไปคืออะไร ก็คือโทสต์ชีสเซเว่นอีเลฟเว่นถนนข้าวสารก็พีพีเลดี้บอยแต่ไมค์บอกว่านั่นมันแค่ผิวเผินมาก และนี่คือความจริงที่เขาเจอครับ แต่พอลองไปที่ห้างสิ คุณจะเห็นว่าประเทศไทยมันหรูหราได้ขนาดไหน เขาบอกว่าความเชื่อที่ว่าไทยเป็นของราคาถูกน่ะ มันผิด เพราะมันแพงสุดๆก็ได้ และที่นี่มีคนรวยหรือไฮโซ เยอะกว่าที่คุณคิดมาก เขาตอกย้ำภาพความหรูหราเลยนะครับว่า คุณลองไปดูหน้าคลับต่างๆสิ มีทั้งเฟอร์รารี่ ลัมโบกินีจอดเต็มไปหมด พอไปเห็นห้างอย่างไอคอนสยาม คุณจะรู้เลยว่าความจริงมันเป็นยังไง และประเด็นที่แรงที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเขาเปรียบเทียบกับโลกตะวันตก ไมค์ฟันธงเลยว่า ผมว่าตะวันตกเข้าใจผิดไปแล้ว ทุกวันนี้เอเชียกำลังผงาด และตะวันตกกำลังเสื่อมถอย นี่คือพูดกันแบบตรงๆเลยนะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เขาบอกว่าคนเริ่มเบื่อการใช้ชีวิตในตะวันตกแล้ว โดยเฉพาะที่อังกฤษที่เขาจากมา ผู้คนดูเศร้าหมอง มันแพง ภาษีก็สูง รัฐบาลก็ทำงานไม่เก่ง แถมเขายังต้องเจอกับการเหยียดเชื้อชาติที่นั่นด้วย เขาบอกว่าอยู่ที่นี่ผู้คนมีความสุขมากกว่าที่ไหนๆที่เขาเคยเห็น และประเด็นสำคัญที่สุดคือ เขารู้สึกว่าที่นี่ยอมรับผู้คนอย่างที่เขาเป็นจริงๆ ไมค์เล่าว่าชีวิตเขาเหมือนเด็กที่สับสนมาตลอด ตอนอยู่อังกฤษเขาก็ไม่เคยรู้สึกเป็นคนอังกฤษเต็มตัว แถมยังต้องเจอกับการเหยียดเชื้อชาติอยู่ตลอดเวลา เขาเล่าว่า แม้แต่ครูยังเคยพูดเหยียดใส่เขาว่า เฮ้ เราไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นกันที่นี่ ทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่เป็นที่ต้อนรับ และต้องพิสูจน์ความเป็นอังกฤษของตัวเองตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน พอไปจีนหรือฮ่องกง เขาก็ไม่รู้สึกเป็นคนจีนหรือฮ่องกงอีก แต่ที่ประเทศไทย เขาบอกว่ามันคือส่วนผสมที่ลงตัว เขารู้สึกว่าคนไทยยอมรับชาวต่างชาติจริง ๆ คนไทยไม่ได้พยายามมองเขาว่าต่ำกว่าหรือเหนือกว่า แต่คนไทยมองเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่แค่มีตัวตนอยู่ และนี่คือจุดที่ลงตัวที่สุดที่ทำให้เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองครับ และไอ้ความยอมรับนี้แหละครับ ก็เลยโยงไปถึงประเด็น Lady Boy ที่คนชอบคอมเมนต์กัน ไมค์เขาพูดชัดเลยครับว่าหนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคือ การเล่นมุกตลกเกี่ยวกับ Lady Boy เขาบอกว่าฝรั่งที่มาครั้งแรกมักจะมองเป็นเรื่องตลก หรือพยายามจะบูลลี่พวกเขา แต่ไมค์บอกว่า ความจริงแล้วพวกเขาสุดยอดมาก สนุกและน่าสนใจ และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่นี่ เขาคิดว่าเหตุผลที่มี Lady Boy ให้เห็นเยอะ ไม่ใช่เพราะที่อื่นไม่มี แต่เพราะสังคมไทยอบอุ่นและเปิดรับ ไม่ตัดสินคน ในขณะที่โลกตะวันตกจะมองเป็นเรื่องใหญ่ แต่ที่นี่มันก็แค่เป็นอย่างนั้น และเราก็ควรมองเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง และตบท้ายเมื่อถูกถามว่ามี plan จะย้ายไปไหนอีกไหม ไมค์ตอบชัดเจนครับ ผมอยากอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่นี่คือบ้านแล้ว เขาบอกว่าผมเดินทางมาทั่วโลก ห้า ปี มากพอที่จะรู้ว่าประเทศไทยคือที่หนึ่ง ในระหว่างสัมภาษณ์นั้น ก็มีคนขับรถไอติมวิ่งผ่านมา พอได้เห็นพวกเขากำลังถ่ายคลิปสัมภาษณ์อยู่ ก็ได้หยุดเพลง แล้วก็ยิ้มให้เพื่อไม่ให้เพลงไปรบกวนในคลิปด้วยนะครับ เป็นโมเมนต์ที่แสดงถึงความเป็นคนไทยได้ดีมากเลยมาครับ ไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ ต้องบอกว่าคอมเมนต์ถกเถียงกันดุเดือดและน่าสนใจมากๆ เรามาเริ่มกันเลยครับ เปิดมาประเด็นแรกก็หนักเลยครับ เป็นคอมเมนต์จากคนไทยที่ฝากข้อความถึงชาวต่างชาติว่า ถึงประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เสรี แต่อยากให้ชาวต่างชาติบางคนเคารพกฎหมายและวัฒนธรรมของไทยด้วย คนไทยเราไม่ได้ยอมหรือกลัวชาวต่างชาติ แต่พวกเราอยากใช้ชีวิตสงบสงบ แต่อย่าทำอะไรที่เกินไป เพราะคนไทยความอดทนมีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นเคารพให้เกียรติเราเหมือนที่เราทำ คุณก็จะได้ความอบอุ่นสบายใจ คอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตอบกลับน่าสนใจหลายมุมครับ คนแรกก็มาเลยว่า คนไทยยังไม่เคารพกฎหมายไทยเลย กฎหมายไทยมันอ่อนเกินไป แต่อีกคนก็มาโต้แย้งกลับครับว่า กฎหมายไทยมันอ่อนไหม มันไม่อ่อนหรอกครับ เพียงแต่ว่าคนไทยอยู่ในกฎและระเบียบวินัยของสังคมหรือยัง การที่คนทำผิดกฎหมาย มันคือปัจเจกบุคคล มีคนหนึงก็ตอบแบบแรงเลยนะครับว่า ฉันอยู่ในประเทศของฉัน ทำไมฉันต้องทำอะไรเพื่อให้ฝรั่งมาเคารพด้วย เคารพกฎหมายเราหรือก็ออกไป มาดูคอมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆกันบ้างครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า ผมเป็นคนสิงคโปร์อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ผมพูดไทยคล่องปรือ เรียนตอนอายุ สี่สิบ กว่า อ่านเขียนได้ด้วย ผมไปไทยทุกปี สปอนเซอร์เด็กหมู่บ้านคนหนึ่งเรียนจนจบที่มรังสิต ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของผมไปแล้ว ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน คอมเมนต์นี้คนไทยก็มาขอบคุณกันใหญ่เลยครับ มีคนหนึ่งบอกว่า ขอบคุณค่ะ คุณก็คือคนไทยค่ะ เพราะคุณเข้าใจความเป็นไทย คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคนไทย และก็มีชาวต่างชาติอีกคนมาแชร์เรื่องคล้ายๆกันครับ ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ตอนอายุ สามสิบห้า ใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งที่นี่ ครั้งสุดท้ายที่กลับเยอรมันคือปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในหัวใจของผม ผมคือคนไทย คอมเมนต์ถัดไปเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่หลายคนสังเกตเห็นในคลิปนะครับ รถไอติมสุภาพมาก พอเขาเห็นว่าคุณกำลังถ่ายทำเขาก็ปิดเพลง แล้วก็เปิดอีกครั้งตอนขับผ่านไปแล้ว พร้อมกับพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนเป็นการขอตัว มันสุดยอดมาก มีคนมา confirm เลยนะครับว่า ใช่ค่ะ พอคนขับรถไอศครีมสังเกตเห็นปุ๊บ ก็รีบปิดเสียงเพลงทันที และพอวิ่งผ่าน เขาก็มอง ก้มหัว ขออภัยที่อาจจะขัดจังหวะ มีชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งมาแชร์ประสบการณ์ที่คล้ายกันนะครับ เรื่องจริงเลยครับ ระดับความเคารพในชีวิตประจำวันที่นี่สูงมาก ผมปั่นจักรยาน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรในกทม ภายใน หก สัปดาห์ ไม่เคยใช้กระดิ่งสักครั้งเลย ไม่มีอุบัติเหตุบนถนนเลย ถ้าเป็นที่เวียนนา ออสเตรีย ผมคงกลัวตายทุกวัน ทีนี้มาดูคอมเมนต์จากคุณไม้แขกในคลิปเองนะครับ เขามาขอบคุณพิธีกร ขอบคุณที่เชิญผมมานะครับแม็กซ์คำถามดี คุณเป็นผู้สัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมเลย หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็มีคนมาตอบกลับคุณไม้ครับ คนหนึ่งเห็นด้วยเต็มๆกับประเด็นเรื่องที่ตะวันตกกำลังถดถอย คุณพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ตะวันตกกำลังรีดไถเงินคนทุกบาททุกสตางค์ และพวกเขาไม่อยากให้รู้ว่าที่นั่นเอเชียมันสุดยอดแค่ไหน และผมก็พูดมาหลายปีแล้วว่า โลกกำลังเปลี่ยนขั้วไปทางตะวันออก และตะวันตกกำลังเสื่อมถอยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองของเขาเรื่อง Lady Boy ครับ พูดอย่างหนึ่งว่าไทยดีกับ Lady Boy กว่าตะวันตก แต่อีกอย่างก็แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจว่าทำไมคนข้ามเพศในตะวันตก ถึงต้องสู้เพื่อสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ พวกเสรีนิยมนี่มันโง่จริง ๆ พูดถึงประเด็น Lady Boy นี่เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับ มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่า เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับคอมเมนต์เรื่อง Lady Boy มันน่ารังเกียจที่จะมาเล่นมุกตลก เทียบสาวไทยกับ Lady Boy นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ผู้คนเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็น และพวกเขาสมควรได้รับการปฏิบัติเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง คอมเมนต์นี้มีคนมาแชร์ประสบการณ์ที่เจ็บปวดเลยนะครับ ใช่เลย เพื่อนผมที่มีแฟนเป็นคนไทยเจอเรื่องแย่มากที่อังกฤษ โดนเหน็บแนบตลอดเวลา ผมไม่อยากให้แฟนคนไทยย้ายไปอังกฤษเลย แค่เธอออกไปซื้อของแล้วกลับมาร้องไห้ คงจะแย่มาก โดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนแปลกหน้าต้องเข้ามาพูดอะไรที่น่ารังเกียจใส่เธอด้วย แต่ก็มีคนมาแย้งว่ามันเป็นเรื่องตลก โตได้แล้ว คนนี้ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับ มุกตลกที่เหยียดและแย่มาก เกลียดคนที่พูดว่าก็แค่มุกตลก โอเค งั้นเรามาลองดูสิว่า คุณจะรับมือยังไง ถ้ามีคนมาล้อเลียนวัฒนธรรมของคุณบ้างล่ะ หรือสีผิวของคุณ หรือเรื่องที่คุณอ้วนล่ะ กลับมาที่มุมมองของคนไทยนะครับ มีคนมาอธิบายเรื่องการยอมรับว่า ในไทยเกี่ยวกับ Lady Boy เรามักจะพูดว่า คุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น ตราบใดที่คุณไม่ทำร้ายคนอื่น หรือตราบใดที่มันไม่กระทบสิทธิ์ของคนอื่น ดังนั้นชายหญิงมันไม่สำคัญ อีกคนหนึ่งก็เสริมว่า ในไทยมีคำพูดที่พูดบ่อยๆว่า คุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น ตราบใดที่คุณเป็นคนดี แต่คอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตั้งคำถามกลับนะครับว่า ซึ่งมันก็แย่นะ เพราะเกณฑ์การเป็นคนดีสำหรับพ่อแม่ มันคือความกตัญญู คือต้องหาเงินเก่งๆมาเลี้ยงพ่อแม่ และเรื่องชาตินิยม สถาบันกษัตริย์ มันค่อนข้างมีปัญหาและกดทับในแง่นั้น ก็มีอีกประเด็นที่ถกเถียงกันครับ เรื่องที่ไม้นำเสนอแต่ด้านหรูหราของกรุงเทพ ผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่แต่ในกรุงเทพ โดยไม่เคยสัมผัสประเทศไทยจริง ๆ มันเป็นประเทศใหญ่ที่ยังมีความยากจนอีกมากมาย มันมีการกระจายความมั่งคั่งที่ไม่เท่าเทียมกัน ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์จากชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ เพิ่งไปเที่ยวไทยมา สิบห้า วัน ผมรักไทยมาก ผู้คนเป็นมิตรสุดๆ อาหารอร่อย หาดทรายสุดยอด เวลาคุยกับคนไทย ผมรู้สึกอบอุ่นและเปิดรับมากกว่าเมื่อเทียบกับคนยุโรป ผมชอบไว้แบบชิลๆ แค่ผ่อนคลาย ช้าลง สนุกกับมัน รักประเทศไทยจากจีนครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับความคิดเห็นกับเรื่องราวของชายคนนี้ ก็สามารถมาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ คลิปต้นทางจะอยู่ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้ สามารถดูคลิปผมเป็นคลิปถัดไปได้เลยนะครับ หรือช่วยกดถูกใจ หรือกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินคลิปต่อไปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง สวัสดีครับ